เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพพระสงฆ์ขับรถยนต์ แล้วก็คงเกิดคำถามในใจขึ้นมานะครับว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านทำได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้ให้กระจ่างไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คำถามหลักๆ เลยก็คือ ตามกฎหมายเนี่ย พระสงฆ์ขับรถได้ไหม คือคำตอบเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ตอบง่าย ๆ ว่าได้หรือไม่ได้ซะทีเดียว มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะว่ามันต้องดูว่าเรากำลังมองจากมุมของใคร เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราต้องลองมองจาก 2 มุมที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย มุมแรกก็คือมุมของกฎหมายบ้านเมือง หรือที่เรียกว่าทางโลก ซึ่งก็จะเน้นไปที่เรื่องสิทธิความปลอดภัยของคนทั่วไปเป็นหลักเลยนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งคือมุมของพระวินัย หรือทางธรรม อันนี้จะเน้นเรื่องความเหมาะสม ความสำรวม แล้วก็การรักษาศรัทธาของญาติโยมเป็นสำคัญ หรือที่ในทางธรรมเรียกว่าโลกวัชชะนะครับ คือการทำยังไงก็ได้ให้ไม่เป็นที่ติเตียนของชาวโลก ซึ่งจะเห็นเลยว่าเป้าหมายของสองมุมมองเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ทีนี้พอเรามาลงลึกในรายละเอียดเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างที่มันขัดกันชัดเจนขึ้นไปอีกครับ อย่างเรื่องการทำใบขับขี่ กฎหมายทั้งโลกบอกว่าทำได้ ถ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนก็ตามนั้นเลย แต่พอมาดูฝั่งพระวินัยกลับมีมติของมหาเถรสมาคมออกมาเลยนะครับว่าห้าม หรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ อย่างการถ่ายรูปติดบัตรนี่แหละครับ กฎหมายมองว่าจีวรก็คือเครื่องแต่งกายที่สุภาพแบบหนึ่ง แต่ในทางธรรมกลับมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างมากเลย เอาละครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินล่ะ แบบเหตุการณ์คับขันจริง ๆ ที่มันเลี่ยงไม่ได้เลย เช่น ต้องพาคนป่วยไปโรงพยาบาลด่วนอะไรแบบนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆ ครับ พอเป็นกรณีฉุกเฉินปุ๊บ ความแตกต่างของสองมุมมองนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ ในทางกฎหมายบ้านเมืองเนี่ย เขาจะมองว่าเป็นการกระทำโดยจำเป็นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 67 นะครับ พูดง่ายๆ ก็คือ ถึงจะทำผิดกฎหมายไป แต่ก็ต้องไม่รับโทษ เพราะมันจำเป็นจริง ๆ แต่ในทางพระวินัย ถึงแม้ว่าเจตนาจะดีแค่ไหนก็ตาม การขับรถก็ยังถือว่าเป็นอาบัติอยู่ดีครับ เป็นอาบัติที่เรียกว่าทุกกฏ ซึ่งเป็นอาบัติสถานเบา แต่ก็ยังต้องไปทำพิธีปลงอาบัติเพื่อให้กลับมาบริสุทธิ์เหมือนเดิมอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเห็นหัวใจของเรื่องนี้ได้เลยว่า มันมีบทสรุปที่ชัดเจนมากๆ ก็คือ ทางโลกเนี่ยเขามองที่เจตนาและความจำเป็นเป็นหลัก แต่ทางธรรมจะมองที่ความเหมาะสมและภาพลักษณ์ต่อสาธารณชน นี่แหละครับ คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า หลักเกณฑ์ในการตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดของสองโลกนี้ มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆ และทั้งหมดนี้ก็คือการอธิบายที่ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่า เรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ยสามารถถูกมองและตัดสินด้วยหลักการที่แตกต่างกันได้ขนาดนี้ ระหว่างกฎเกณฑ์ของบ้านเมือง กับข้อกำหนดแห่งศรัทธาในทางธรรม มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้จริงๆ เราจะยึดหลักการไหนเป็นที่ตั้ง จัดทำโดยแสนธรรมาวตาร ป.7 ครับ